บัตตันหันตะวันตกดินสักกำเลยเนาะกี้เนาะ
เจ้า
เอ้ยผู้เศร้าพังมาพอแล้วนะ
อันนี้
มันมันมันเนอ
มันมันมัน
อืมปลาลิมน้อยมาบัดได้ให้กิน เอากับปลาตัวใหญ่ๆสั่งไว้ห้อง
อืม นะนะจริงนะ โอ้โหผู้ชายนี่ ลึกแต่ลึกว่า
โอ้มาดูสามหลังแรกหลังที่สามกินแล้วครับคุณผู้ชมลุ้นหลังต่อไปกันครับ รีบรีบรีบโอ้
ฮะได้อะไรอีก
เออ ฮันโน
ไหน ตัวใหญ่ก็โอ้กินแล้วเจ้าดอกเออนี่ละเจ้ากินละ นี่เอาเพแป๊บเอาเพแป๊บหน่อยโอ้โหกล่องไม่เห็นแล้ว ไปแป๊บหน่อยหนึ่ง เออไม่เอี้ยงาม
เอาแล้วนะ
เอาเลยเอาเลยตักเลยตักเลย
เดี๋ยวกันหน่อย
นี่
อ่ะ
ได้แล้ว
<laughs> ตัวใหญ่นะเนาะ
<laughs> น้องบูมแล้วเจ้าดอก
อืม
ป๊าบ
ไปไปเอาขึ้นทางบนถนนนะครับฮึบ อ่ะ
โชว์หน่อย
นี่
โอ้โหอันนี้
สุดยอดไหมครับ
สุดยอดสุดยอด
อืม